แบล็คเบอร์รี่ปีนี้ออกเยอะมากนะคะ ถ้าเมริพอร์ตเขาเรียก black eye ว้าว ดูเยอะเวอร์ You need vitamin. The sweet or sour?
Sweet.
Very sweet.
Very.
อืม อืม อืมหวาน ไม่ได้พกถุงมานะ ถ้าพกถุงมาด้วยจะเก็บไปกินอะพริกเกลือที่บ้าน อืมอร่อยมาก ไม่ต้องล้างหรอก <laughs> อร่อยถูกปากอนามัยถูกลืมอีกแล้ว ครอบครัวนี้ผัวเมียคู่นี้
Cost a fortune in supermarket.
ฮะ I know it big one หลายได้สามีบอกว่าถ้าซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เป่งๆอย่างเงี้ย แพงมาก ก็แพงอยู่นะคะ กล่องละ3-4 ปอนด์อะ100กว่าบาท ถ้าเมืองไทยก็ <laughs>
Sweet one.
ขอบคุณค่ะอืม Very sweet.
Top.
I'm too short for check top one. มีบอกสูงๆอย่างเงี้ยจะหวาน
Sweet one.
ขอบคุณค่ะ อืม